นินทาประเทศไทย
หกคนเฮียหกตัวอ่า
ครับผม
รวมกันไปลวงเด็กนักเรียนซึ่งเป็นลูกศิษย์ตัวเองแล้วก็ไปมีอะไรกันในบ้านพักครูกรณีนี้เนี่ยจะมีความผิดอยู่สองส่วนส่วนแรกก็คือพรากผู้เยาว์พรากผู้เยาว์นี่นะมันเป็นเรื่องที่พ่อแม่เป็นผู้เสียหายหมายถึงว่าพ่อแม่สามารถแจ้งความได้เลย
ครับ
กับกรณีข่มขืนกระทำชำเราเด็กตั้งแต่สิบสามลงกับสิบห้าลงโทษจะต่างกันสมมติว่าน้าไปข่มขืนเด็กสิบสามลงโทษก็จะแรงขึ้นน้าเป็นครูก็บวกไปอีกหนึ่งในสาม
ครับ
นอกจากน้าจะผิดส่วนนี้แล้วพ่อแม่เขาก็จะมาเล่นน้าได้อีกข้อหาพรากผู้เยาว์
อ่า เรียกว่าโดนกันหลายมุมเลย
ครับถ้าเกิดน้ามีอะไรกับเด็กวันนี้หนึ่งครั้งนับเป็นหนึ่งกรรมน้ามีอะไรกันอีกพรุ่งนี้นับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์
ครับ
การกระทำความผิดจะเรียงกระทงความผิดกันทุกวันไม่ได้เหมารวมกัน
แปลว่า แปลว่า ยี่สิบเจ็ด ปีนี่คือนับเป็นหนึ่งกรรม ถ้าสืบได้ว่าข่มขืนมาเดือนกว่า
ก็บวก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 
โอ้โหเป่ากันเป็นร้อยๆที สมมุติว่าเป่าไปยี่สิบที
ก็ อ่าแต่ศาลอาจจะลงโทษแล้วแต่ศาลจะพิจารณา
ครับ
ซึ่งส่วนนี้เราไม่เราไม่ก้าวก่ายแต่อยากจะบอกให้ฟังว่ากฎหมายทางเพศเนี่ยค่อนข้างรุนแรงจริงๆนะ
ซึ่งขอแนะนำว่านะฮะ นอกจากรับโทษเพิ่มขึ้นหนึ่งในสาม
ครับ
ควรจะมีโทษพิเศษด้วย คือตะปูติดหัวไม้หน้าสาม ตีจนกว่าตะปูจะถอนนะฮะ ตามด้วยรองเท้าผ้าใบชุบน้ำเตะจนกว่ารองเท้าผ้าใบจะแห้ง
โอ้โห
นะฮะ
สมควรครับนะ
นินทาประเทศไทย